พูดถึงภาพเลยเนาะโอ้โห
แฟชั่น
เป็นที่ฮือฮามากค่ะ
โถ่เอ้ยไอเราก็คิดว่าจะพูดถึง Martial Warrior
<laughs>
ครับ
เออไปดูเป็นที่ฮือฮามากพี่
ครับ
ฮือฮา
เหรอ ก็ดีครับถ้าถ้าเป็นในในแง่ดีก็ผมก็ดีใจนะ
อืม
ค่ะ
ครับผมตอนแรกๆก็แอบงงๆเหมือนกันว่าเอ๊ะ คือใจเราเรามีความรู้สึกว่าอยากให้ดูคุณเอมี่ไงเพราะว่าเออเขาเขาสวยดีอะไรเงี้ยแบบ
อืม อือฮึ
อ่า
ทั้งทั้งเสื้อผ้าเซตแบบอะไรทุกอย่างดูดีไปหมดเลยเราเราดูเรายังชอบเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
ไปมาๆมัน <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นอะไรเงี้ย
เรา เราแย่งซีนแล้วกัน
ไม่หรอกคือผมว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจแต่มันมันมันความบังเอิญมากกว่าครับมันความบังเอิญ
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็ แต่ว่ามันก็เป็นเป็นการถ่ายแบบนะเป็นการถ่ายแบบก็ผมก็ ตอนแรกเหมือนจะเครียดแต่คุณเอมี่บอกไม่ต้องเครียดหรอกเขาช่างเถอะคนรอบข้างเองก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะว่าผมก็เออโอเคโอเคถ้าเกิด
อือฮึ
ไม่ไม่ซีเรียสก็ไม่ซีเรียสก็ได้มั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายแบบ บ่อยเพราะว่าไม่ได้เป็นคนมั่นใจในหุ่นตัวเองอยู่แล้ว
อืม
มีคนหุ่นดีกว่าผมเยอะมาก
อือฮึ
แล้วก็มันก็อาจจะเป็นการทิ้งท้ายด้วยอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ ถ้าเจอถ่ายผมก็คงจะถ่ายคุณเอมี่ก็ก็คงมั่นใจ
อืม
ถ้าถ่ายคนเดียวก็คงไม่มั่นใจหรอกครับ
อ่า feedback ที่ได้รับส่วนส่วนใหญ่เป็นด้านบวกด้านลบยังไงไหมคะ
ไอ้อย่างก็ ก็เท่าที่ได้ยินนะฮะก็ดีหมดเลยก็ดีนะครับเท่าที่ได้ยินก็ทุกคนก็ก็บอกว่าแบบสวยดีอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอันนี้ต้องขอขอบพระคุณเอ่อพี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่มาแล้วก็ขอขอบคุณพี่แอร์ด้วยน่ารักมากเลยแล้วก็พี่เบิ้มด้วยฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม
คือทำทำงานเหมือนไม่ได้ทำงานนะทำงานแล้วเหมือนเราเราไปสนุกมากกว่าแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันทำให้ผมแบบ
อ่าฮะ
relax เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย คือตัวผมอย่างที่บอกครับผมไม่ค่อยถนัดเรื่องการถ่ายแบบ
อือฮึ
ผมเกรงมากเลย
อืม
ผมแบบทำตัวไม่ถูกถ้าถ่ายคู่กับเขาเนี่ยผมยังไม่รู้สึกอะไรแต่เวลาเราถ่ายคนเดียว คือมันมันไม่รู้จะยืนยังไงไม่รู้จะ act ยังไงแล้วไปท่าไหนต่อแล้วผมต้องทำหน้ายังไงอะไรเงี้ย
เออ
คือเราไม่ถนัดเลยมันมันรู้สึกเกร็งๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ทุกทุกท่านน่ารักมากเลยครับก็ทำให้ผมแบบสบายใจอะไรเงี้ยครับ
อ่า
นี่ถือว่าเป็นเซตแฟชั่นทิ้งทวนก่อนจะสละโสดกันใช่ไหมคะ
สุดท้าย
ก็ก็ คือก็อย่างที่บอกก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่า ผมไม่ได้เป็นคนที่ถ่ายแบบบ่อยอยู่แล้วเพราะเป็นเป็นคนไม่ไม่ไม่ถนัดผมก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เลย
ค่ะ อือฮึ
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้มั้งฮะ
<laughs> ได้ข่าวว่าพี่ซีก็ต้องฟิตหุ่นมากฟิตหุ่นอย่างหนักมากเพื่อแบบเล่มนี้เลย
นานไหมคะพี่
ก็ไม่นะไม่เลยจริงๆจริงๆก่อนหน้านี้จะจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำตอนถ่ายครั้งแรกนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
จะมากกว่านี้ด้วยซ้ำอันนั้นคือไดเอทจริงๆเลย
อือฮึ
แต่ว่าครั้งนี้ไม่เลย
อือฮึ
แทบเพราะว่าหนึ่งคือไม่มีเวลาด้วยครับผมไม่ได้เข้ายิมเลยประมาณเนี่ยทั้งทั้ง
อืม
ธุรกิจของตัวเองแล้วก็ทั้งเทรนเนอร์ผมก็คงแบบเอ๊ะทำไมไม่เข้าเลย
อือฮึ
คือผมว่าเกินสามเดือนนะเกินสามเดือนที่ไม่ได้ไม่ได้คุมอาหารไม่ได้เข้ายิม
อืม
อะไรเลย
อืม
อันนี้เป็นทำงานล้วนๆทำงานล้วนๆเลยแล้วก็บังเอิญว่าคือผมเปิดบริษัท
อ่าฮะ
โอ เอ็น ซี Stunt Training ก็มีไป train บ้าง
อืม
มันก็เลยได้ได้ได้พอยังเหลือเหลือ เหลือนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับเหลืออยู่แต่ว่าถ้าดูแล้วจริงๆแล้วมันไม่ได้ firm เลยนะฮะมันไม่ได้ firm อะไรมากธรรมดา
ภาพที่ออกมานี้เป็นแบบสดๆหรือมี
อืม
retouch อะไรเล็กๆน้อยๆ
ก็มีก็ก็ หมายถึงไงนั่นน่ะเหรอ
ไม่ไม่หมายถึงว่าหุ่นซิกแพคอะไรอย่างนี้
ไม่หรอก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 ไม่ก็ตามตามนั้นแหละครับ
เออ
ไม่หรอกผมผมว่า ก็ก็เป็นตามนั้นอยู่แล้วฮะเพราะว่าพี่ใหญ่เองเขาก็หามุมที่ที่ดี
เออ
อืม
คือในนั้นมันดูหุ่นดีมากเลยเหรอไม่นะก็ไม่เห็นจะกล้ามเลย
มาก แซ่บมาก
ไม่ได้มีไม่ได้มีกล้ามอะไรเยอะแยะเลยนะจริงๆผมพูดจริงๆว่ามันไม่ได้มันไม่ได้กล้ามอะไรเยอะก็อาจจะแบบโอเคก่อนถ่ายประมาณสองอาทิตย์ก็พยายาม diet แต่ไม่ได้เข้ายิม
อืม
ค่ะ
ไม่ได้เข้ายิมไม่ได้ฟิตแบบอะไรขนาดนั้นเลยก็พยายามตัวเอง
แต่ช่วงแต่ช่วงล่างก็เหมือนมีคนจับสังเกตว่ามันจะมีอุปกรณ์ช่วยเสริมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่ได้ใส่เสริมมันไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นเลยนะมันใหญ่เหรอผมดูแล้วผมไม่เห็นว่ามันจะใหญ่อะไรเลย
เออ
คือก็ดูธรรมดามากเลยไม่ได้ไม่ได้ที่เขาบอกว่าเป็น safety ใช่ไหมไม่มีเลยไม่ได้ใส่
อ่า อืม
อันนี้ไม่ได้ภาคภูมิใจว่าของเราใหญ่นะไม่ใช่นะ คือธรรมดาผมบอกว่าผมไม่ได้ใส่อะไรเพื่อจะให้ออกมาแล้วเห็นคือผมจะพูดก่อนว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าใส่เพื่อให้มันเห็นจริงๆไม่ใช่นะ
เออ อ่า
อืม
คือเราไม่ใส่เพราะว่าเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาแต่มันอาจจะเป็นจังหวะที่
มุมภาพ
คือ ไม่ได้มุมภาพหรอกผมว่าผมดูในรูปที่ถ่ายในมือถือแล้ว
อ่าอ่า
คือมันไม่ได้ทำแน่นอนเพราะมันเห็นจริงๆในนั้นก็
อืม
อ่า
เห็นจริงมันอาจจะบางพอดีครับ
อื
อ๋อ
ม
แต่ก็ช่างมันเถอะมันไม่ได้ซีเรียสผมไม่ได้ซีเรียสถ้าทุกคนไม่ได้ซีเรียสผมก็ไม่ซีเรียสนะ
อ่า
อืม
เอออะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
ด้านเอมี่เหมือนกันก็หวิวอยู่พอสมควรเลยนะคะอ่า
ครับ เขา
ตอนถ่าย
เป็นไงคะ
เขาสวยเขาสวยเขาสวยมากครับ
มีเขินอะไรยังไงไหมตอนถ่าย
อืม
หมายถึงว่าเขินด้วยกันเวลา
ทั้งคู่ใช่ใช่ด้วยกัน
อ๋อไม่หรอกฮะไม่หรอกจริงๆแล้วก็เพลินดีเหมือนกันครับเพราะว่า จริงๆก็บางทีมันถือว่าได้ไปเที่ยวอย่างที่ผมบอกไง
อืม
อืม
ผมรู้สึกว่าแบบมันมันได้ไปเที่ยวดีมันได้เห็นทะเลได้ทำงานกับเขาด้วยแล้วก็
อืม
คือมันไม่เครียดเลยอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่า คือจากที่ผมเคยถ่ายแบบมาผมรู้สึกผมเครียดไง
อ่า
อืม
ว่าไหนลองยืนแบบ
ฮะ
ยืนยังไงมันแข็งไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างสบายๆ
อือฮึ ค่ะ
หน่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ตึงเครียดเลยนะก็มีบ้างครับก็มีบ้าง
นั่น
จะอยู่ในเซตพรีเวดดิ้งอะไรด้วยไหมคะ
อ่าฮะ
โอ้ยไม่หรอกมั้ง จะไปคนจะไปดูอะไรล่ะ
เออ
ก็มันคงไม่หรอกครับไม่หรอกไม่หรอกแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆนะที่
เอออืม
อันนี้ผมพูดจากใจแล้วผมรู้สึกว่าก็สบายใจเพราะว่าทุกๆคนมองว่า ก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดา
อือฮะ
อืม
แล้วก็ก็ดูเป็นแฟชั่นไม่ได้ออกมาดูน่าเกลียดอะไรเงี้ยผมก็โอเคผมก็
ตัดสินใจกันนานไหมคะพี่กว่าจะยอม
โอ้ยผมลีลาเยอะมาก
แต่เอมี่เขาไม่ได้ลีลาเลยใช่ไหมคะ
<laughs> เออ
คือเขาเขาบอกว่าเขาจะให้จะให้เขาไปถ่ายตอนอายุเยอะเหรออะไรเงี้ยผมก็โอเคโอเคคือ
อืม
ตัวผมเองอย่างที่ผมบอกครับผมไม่ได้เป็นคนที่มั่นใจในหุ่นตัวเองอะไรมากมาย
อ่าฮะ
คือผมก็ธรรมดาตัวผมก็แค่นี้ผมไม่ได้เป็นหุ่นไม่ได้หุ่นดีอะไรมากมาย
อ่าฮะ
แล้วก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ ลีลาเยอะหน่อยผมก็ว่า
อ่าฮะ
ไม่ว่างไม่นู่นไม่นั่นไม่นี่จนพี่ใหญ่บอกเอาแล้วเนี่ยจะยังไงยังไงผมก็ คือด้วยแกน่ารักด้วยแหละครับแล้วผมก็เลยอยากที่จะร่วมงานกับ
อืม
Image อยู่แล้วครับ
อืม
แล้วด้านเอมี่ล่ะคะเห็นเขาหวิวขนาดนี้แล้วห่วงเขาไหมคะแบบเห็นภาพออกมาคะ
ไม่ห่วงสิครับเพราะผมถ่ายกับเขา
เอ
ผมก็ไม่เป็นไรจริงๆจริงๆผมไม่ได้จริงๆถ้าเขาจะถ่ายเซ็กซี่ผมไม่ได้เป็นคนที่ห่วงอยู่แล้วเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะ
ก็ถามคนอื่นก็ไม่ได้
respect ในเรื่องของคือผมค่อนข้างเคารพงานของของเขา
ค่ะ
มันเรารู้เรารู้ดีอยู่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีถ่ายแฟชั่นว่าวิวบ้างเป็นธรรมดาครับแต่ว่าคือก็ไม่ได้ใส่บิกินี่ออกไปเดินซื้อข้าวในตลาดเนี่ยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้มองว่าเป็นงานศิลปะดีกว่า
อืม
อืมหลังแต่งยังจะให้ถ่ายแบบนี้อยู่ไหมคะหรือว่าให้เพลา
ครับ ให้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 ครับแล้วแต่เขาเลย
อืม
ๆอืม
เพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมค่อนข้างเคารพในการทำงานของกันและกันอยู่แล้ว
อืม
ครับ
พูดถึงเรื่องแต่งเนาะก็อัปเดตหน่อยค่ะตอนนี้
เห็นพี่เอมี่บอกว่ายังไม่คืบ
ได้
ใช่
ไม่จริงมันจะไม่คืบได้ไงก็คืบสิโอ้ยถ้าไม่คืบก็ลำบากแล้ว
อ๋อ เออ เออ
ก็เราก็ยังทำก็ทำเท่าที่ที่คือตอนนี้ด้วยความที่เราสองคนไม่ค่อยมีเวลาเราค่อนข้างทำงานกันเยอะมากแต่ว่าก็อะไรที่มันใหญ่ๆที่มันที่มันน่ากลัวก็ก็พอกระจัดไปได้บ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่เรื่องวันเรื่องฤกษ์เรื่องชุด
ค่ะ อืม
เรื่องปัญหาที่เหลือก็คือเรื่องคนมากกว่ากับเรื่องการ์ดว่ามันยังไม่ลงตัวมันเอาแบบไหนถึงจะดีอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อ๋อ
เราก็ จะพูดยังไงดีอ่ะมันคือ นิดเราค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้ฮะแต่ว่าเราก็ต้องคอยตัดเพราะว่าไม่อยากให้มันมันโอเวอร์จนเกินไปให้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 ทุกคนมีความสุขเรามีความสุขด้วยดีกว่าไม่ใช่ทำเพื่อให้ทุกคนมีความสุขแล้วเราทุกข์นี้อันนี้ไม่
อืม
อืมเห็นบอก
เอาอะไรเงี้ยผมก็คุยกันชัดเจน
เห็นบอกว่าเรื่องชุดของเอมี่ก็อลังเพราะได้ดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลกมาด้วยเห็นแบบ
ค่ะ
ก็คือจริงๆก็ราคาก็ accept ได้ครับก็รับได้ก็จริงๆราคาก็พอๆกันกับในประเทศไทยนี่แหละมันไม่ได้ต่างกันว่าเอ้ยคือต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ต้องการว่าต้องใช้แบรนด์เป็นของนอกของอะไรแต่บังเอิญว่าเราไปที่นั่นอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะ
แล้วผมมีความรู้สึกว่าไหนๆก็ไปแล้วอะไรเงี้ยครับเราก็ก็ไปดูเลยสิถ้าชอบก็ก็แต่ต้องชอบจริงๆอะไรเงี้ยครับถ้าชอบก็โอเคเลยผมไม่ได้มายอะไรตรงนั้นแล้วผมเองก็เหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ
จริงๆในประเทศไทยก็มีมีมีดีไซเนอร์ดังๆแบรนด์ดังๆที่ที่ผมชอบมากแต่มันบังเอิญที่ผมไปที่นั่นแล้วแล้วผมได้ลองแล้วผมรู้สึกว่าโอเคมันพอแล้วเพราะผมเป็นคน ทำอะไรเร็วอยู่แล้วง่ายๆสบายๆโอเคถ้าชอบจบไม่ต้องลองอยู่นั่นลองนู่นลองนั่นนี่ปวดหัวอะไรเงี้ยครับ
ก็คือจากอเมริกาทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
กี่ชุดคะทั้งหมดในงานแต่งครั้งนี้
ของผมอะของผมชุดเดียวครับอยู่เลย
ค่ะ ของของเจ้าสาวเหรอคะ
เจ้าเจ้าสาวน่าจะไม่เกินสามชุดครับคิดว่านะผมว่าก็ก็เบสิกนะก็
อืม อืม
ค่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
น่าจะไม่เกินสาม
ตอนนี้ยังขาดอะไรที่ยังไม่ได้เตรียมที่ยังต้อง
นี่ฮะเรื่องเรื่องที่วุ่นวายที่เหลือก็คงจะเป็นเรื่องของการ์ดแล้วก็เป็นเรื่องของ แขก
อืม
อ๋อ
ที่แบบ ไม่รู้ใครจะอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของอาหารบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ก็มีมีมีน่ารักมากครับผู้ใหญ่
อ่า
อืม
หลายท่านเข้ามาก็จะช่วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อือฮึ ค่ะ
ที่เหลือยังมีอีกก็เรื่องคงจะเป็นเรื่องดอกไม้
อืม
อืม
ที่เรื่องใหญ่เลยอะไรเงี้ยครับที่เรากำลังดูว่าเออมันจะเป็นยังไงดีเพราะว่าทั้งบอกแล้วนะฮะว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
คือถ้าเงินเราอยู่ใต้เตียงเราก็จะทำทุกอย่างอลังการไปเลยแต่นี่เราเรามีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นหรอกครับเราก็ทำให้ทุกคนเป้าหมายของเราคือเราต้องมีความสุขด้วย
อือฮึ อ่า
แล้วก็คนที่มาในงานก็มีความสุข
ธีมเป็นคอนเซปต์อะไรยังไง
เตรียมงานคอนเซ็ปต์
เอ่อธีมนี่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้คือที่ผมที่ผมอยากได้แต่ว่าก็คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าผมอยากให้มันมีความเป็นธรรมชาติเข้ามา ไม่ได้สร้างสวนสัตว์นะฮะบอกไว้ก่อน คืออยากให้มันมีธรรมชาติคือผมอยากเห็นต้นไม้
อ่าฮะ
อ่
ค่ะ
ต้นไม้จริงๆนะไม่ได้
า
อ่าฮะ
เป็นต้นไม้ปลอมๆนะแล้วก็ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับคือผมผม
อืม
อืม
ชอบความเป็น
เป็น Secret Garden งี้
ประมาณประมาณนั้นเป็น
เออ
อืม
ขาวเขียวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าให้มันดู
เอออืม
soft ๆสบายๆไม่อยากให้ทุกคนจะต้องแบบ intense มากในการที่จะต้องแบบ formal ต้องนู่นต้องนั่นต้องนี่อยากให้ทุกคน มีความสุขกับผม เพราะว่าอย่างเรื่องมันจะมีธีมในงานจะเห็นแล้วมันจะเป็นรูปต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วคือผมมีความคิดที่ว่า พี่ๆนักข่าวทุกคนเรารู้จักกันมาหลายปีมาก
อืม
ก็เรียกได้ว่า เป็นคือตอนนี้ผมไม่มีผู้ใหญ่แล้วไม่ไม่
อืม
อ่าฮะ
ไม่มีไม่มีทั้งไม่มีทั้งคุณพ่อไม่มีทั้งคุณแม่แต่ผมผมมีความรู้สึกว่าโอเคผมยังมีพี่พี่น้องๆในวงการแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่ในวงการอีกเยอะที่ที่
อือฮึ
มีพระคุณกับผม
อืม
แล้วก็รู้จักผมมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเราสองคน
อืม
อือฮึ
วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะมีความสุขกับผมก็เลยอยากให้เป็นความรู้สึกที่ สบายๆที่แบบเออรู้จักไอซีมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ในที่สุดอ่ะเป็นฝั่งเป็นฝาสักทีนะกูจะได้หมดห่วงมึงสักทีอะไรประมาณเนี้ย
อืม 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 อ่าอ่า
อ่าอ่า
คือผมอยากให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้
ใครเป็นเถ้าแก่ให้อะพี่ซีของพี่ซี
อะไรนะครับ
ใครเป็นเถ้าแก่ของพี่ซีให้
ก็ก็คงจะ เอ่อก็มีเพื่อนคุณพ่อแล้วก็คุณป้า
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เดี๋ยวก็ต้องไปเชิญท่านก่อน
อืม
ว่ายังไงครับ
ความพร้อมการเป็นเจ้าบ่าว
สถานที่จ๋า
สถาน
สถานที่จริงๆจะแถลงทีเดียวได้ไหมเอาจริงๆพูดเลยก็ได้ก็พลาซ่าที่นี่
อืมความพร้อมการเป็นเจ้าบ่าวตอนนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่ซีคะ
อืม เตรียมตัว
จริงๆผมไม่ได้ จะพูดยังไงดีผมว่าผู้ชายทุกคนนะครับ ถ้าไม่พร้อมคงไม่แต่ง
ไหน
อย่างนี้ดีกว่าไม่พร้อมคงไม่ขอหรอก
อืม
คือเราพร้อมมานานแล้วล่ะเรามีความรู้สึกว่า จากที่ทราบทราบกันอยู่
ค่ะ
ไม่รู้รออะไรเหมือนกัน จนกระทั่งว่ามันผ่านมาจนถึง มันไม่ควรจะต้องรอแล้วล่ะ
อ่า
อืม
มันมันพร้อมแล้ว เพราะถ้าคำถามเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้คนมาถามผมว่ารออะไรผมก็ตอบไม่ได้
อืม
อ่า
อืม
ผมบอกก็ไม่รู้เหมือนกันผมรู้สึกว่ายังไม่พร้อมอะไรเงี้ย
อืมเออ
แต่วันเนี้ย ถามว่าพร้อมไหมในเรื่องของ รากฐานอะไรเงี้ยผมว่าถ้าเรามัวแต่แบบไปตั้งแง่กับมันมันก็คงจะไม่พร้อมสักที
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราเราคงพร้อมในแง่ของจิตใจมากกว่าครับ
อืมค่ะถามเรื่องสินสอดได้ไหมคะเท่าไหร่ตอนนี้วางไว้
อืมงั้นก็ อ่าสินสอด
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นหรอกไม่ได้ใหญ่โตแน่นอนก็เอาเป็นแบบสมเหตุสมผลดีกว่าครับสมสมฐานะสมเกียรติเขา
<laughs> อืม หมดหน้าตักไหม
อะไรนะครับ
หมดหน้าตักเราไหมคะ
โอ้ยก็เอาไปทั้งชีวิตอะเลย
<laughs> อ๋อ
<laughs> แม่คุณแม่เขาเรียกอะไรเยอะไหมคะค่าตัวลูกสาว
ไม่เลยไม่เลยครอบครัวเขาน่ารักมาก
เออ
ค่ะ
ครอบครัวน่ารักมากน่ารักจริงๆครับ
อืมสรุปวันเป็นวันไหนยังไงคะ
ไม่บอก
นะคะ
แต่มิถุนาแต่
เดี๋ยวแถลงทีเดียวสัญญา
จะแถลงอีกทีเมื่อไหร่คะ
สัญญาเลย
สัญญาดิ
คือจะได้พูดทีเดียวจริงๆเพราะว่า
อ่า
คือที่ไม่ได้ลีลานะ
อืม
แต่ด้วยความที่มันไม่ได้ตรงกันสักทีและอย่างผมทำงานต่างจังหวัดบ่อยมากแบบ
อ่า อ่า
อ่า
บินไปนู่นไปนี่คือคุณเอมี่เขาก็อยากจะแถลงพร้อมกันผมมีความรู้สึกว่าอืม
อ่า
ก็เดี๋ยวทีเดียวเลยเชิญพี่ๆมาเนาะเราจะได้แบบผมจะได้มีโอกาสแบบคือการ์ดมันยังไม่เสร็จ
ได้
อ่
เออ
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ยคือผมจะได้เชิญไม่ใช่แบบ
า อ่า
อ่า
เชิญแบบเฮ้ยพี่ไปงานแต่งผมนะอย่างนี้มันยังไงก็ไม่รู้อะนึกออกไหมผมมีความรู้สึกว่าน่าจะต้องมีการ์ดให้
อ่า อ่าอ่า ค่ะ
เป็นทางการ
เสร็จ แล้วก็เชิญอย่างอย่างดีดีกว่าผมรู้สึกว่าผมจะได้ให้เกียรติทุกคนด้วยมันไม่ใช่แบบ
อ่า ค่ะ
อืม
เชิญเล่นๆเออมานะครับมามันไม่ใช่ไงอย่างเงี้ยครับ
เออ
อืม
แถลงวันไหนอะคะยังไงที่ไหน
ก็ยังไม่รู้นี่ไง
รอวัน
ยัง
การ์ดเสร็จเมื่อไหร่ได้แถลงแน่
อ่า
การ์ดมันยังไม่ลงตัวเลยคือตอนนี้มันแบบ
เออเออ
มันยังไม่ถูกใจเราสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ่ะโอเค